สวัสดีแฟนๆชาว Absolute Used Car และ Kawklong แชแนล ทุกท่านครับผม เจอกันปีใหม่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยแถมยังไม่พอมีเงินเหลือกลับบ้านให้กับลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ทาง Absolute Used Car ก็อยากจะขอนำเสนอเป็นคันนี้นะครับผม MG ZS I-SMART นะครับ ปี สองพันสิบแปด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าคันนี้สวยมากเลยนะครับ MG ZS I-SMART นะครับ เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ปีใหม่ไมล์น้อย แถมยังไม่พอนะครับ เจ้าของลำดับเดียวด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมพร้อมๆกันนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับ ว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ ภายนอกภายในนะครับ มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะสำหรับส่วนแรกนะครับ เช่นเคยนะครับ มาดูไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ พร้อมด้วยไฟ daylight นะฮะ อยู่ตรงข้างบนนี้นะฮะแหมตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ สังเกตดูนะฮะ ตรงนี้นะก็จะเป็นไฟ daytime นะครับ สีขาวนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าให้ความสว่างเวลากลางคืนได้อย่างดีเลยนะครับ สังเกตดูนะฮะ ทั้งสองข้างเลยฮะ หลอดไฟนะครับ และมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่มองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับผม ต่อมามาดูส่วนกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะเป็นทรงตะแกรงไขว้นะครับ มาพร้อมด้วยตะแกรงไขว้รมดำสลับกับชุบโครเมียมนะครับ สังเกตดูนะฮะตัวนี้นะฮะ เพิ่มความเรียบหรูให้กับคันนี้ได้อย่างเยอะเลยนะฮะอ่าแล้วก็จะมีโครเมียมรอบๆตะแกรงนะฮะ สังเกตดูนะครับ เพิ่มความสวยดุดันนะฮะ สปอร์ตให้กับ MG ตัวนี้เลยนะครับถัดมานะครับ เรามาดูกันชนหน้านะครับ ซึ่งจะมีแถบสีดำนะฮะรมดำตัดกับสีแดงนะครับ นี่ ตัวนี้จะยังไม่เป็นสเกิร์ตนะครับ แต่ว่าเขาทำสีมานะครับทำให้ตัดกับสีแดงนะครับ ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ ยันไปจนถึงโป่งซุ้มล้อนะครับ และก็บันไดนะยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับนะฮะการที่มีสีดำตัดสีแดงฮะจะทำให้ดูสวยสปอร์ตขึ้นนะครับอ่าสังเกตดูนะครับ แต่ว่าโป่งซุ้มล้อเนี่ยจะไม่ยื่นออกมานะครับ ถ้าหากยื่นออกมาเนี่ยขนส่งไม่ให้ผ่านแน่นอนครับผม อันนี้นะก็เขาก็ทำโป่งซุ้มล้อแต่ว่าแบบแนบแนบกับตัวรถเลยนะฮะไม่โป่งไม่ยื่นออกมานะครับ ถัดมานะครับมาดูล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งจะได้เป็นล้อแม็กสีดำตัดกับสีเงิน ห้า ก้านนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ เบอร์ยางนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ นี่นะฮะ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นกระจกนะฮะตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้จะได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมมีไฟเลี้ยวฝั่งด้านในนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ ปกติถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับมันจะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มนี้ฮะ จากที่หลายๆรุ่นที่ผมรีวิวไปนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นท็อปส่วนมากเขาจะเอาเป็นไฟเลี้ยวฝั่งอยู่ในกระจกไฟเลี้ยวนะฮะซึ่งจะเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะฮะให้กับผู้ขับขี่นะครับ เรามาลองดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับตัวนี้นะฮะ MG ZS นะครับเป็น เอส ยู วี นะครับซึ่งจะมีด้านท้ายนะสามารถเปิดประตูได้เป็นประตูที่ห้านะครับผมก็จะมีโลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ ZS i-Smart นะอยู่ด้านท้ายฝั่งด้านขวานะครับตัวนี้นะครับนี่สวยเลยฮะบอกยี่ห้อของมันพร้อมนะครับพร้อมด้วยไฟท้ายนะครับซึ่งไฟท้ายตัวนี้นะครับจะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะฮะสังเกตดูนะฮะ อันนี้จะสีแดงสวยเป็นแถบเลยนะฮะก็จะมีไฟท้ายไฟถอยนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับเซ็นเซอร์นะครับอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะเวลาถอยนะครับก็หากมีสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเตือนให้กับผู้ขับขี่ได้ทราบนะครับผม และพร้อมด้วยกล้องถอยนะครับตัวนี้ก็กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่สังเกตดูนะฮะกล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เวลาถอยรถนะฮะก็จะภาพก็จะขึ้นตรงหน้าจอนะครับจะเห็น วิวต่างๆด้านหลังนะฮะก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับสำหรับกล้องถอยตัวนี้นะฮะ และพร้อมด้วยนะครับ กันชนหลังนะครับที่ตัดสีดำจากที่เรากล่าวมาเมื่อข้างต้นนะครับนี่พร้อมด้วยตัดสีบรอนซ์เงินนะฮะตัวนี้นะฮะอ่า ดูนะฮะ สวยแค่ไหนนะฮะ นี่ ลูกเล่นและสีสันต่างๆนะฮะจี๊ดจ๊าดเลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ MG ZS i-Smart ตัวนี้นะครับต่อไปเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเราก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปตรงโลโก้นะครับฝาท้ายก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ อ่าซึ่งไม่ต้องยกให้เมื่อยแขนนะครับตัวนี้เปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ ช่องเก็บสัมภาระนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับตัวนี้สามารถพับเบาะได้นะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มพื้นที่ว่างด้านหลังให้นะครับก็กดไปประมาณนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะฮะปุ๊บอ่าก็ดันไปได้เลยอ่า ทีนี้นะครับช่องเก็บสัมภาระของเราก็จะเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับนี่ สามารถจุของได้เต็มที่เลยนะครับพร้อมห้องด้านในที่กว้างนะครับ มาเรามาดูอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินกันนะครับก็สามารถดึงจุกตรงนี้ได้เลยนะครับขึ้นมาปุ๊บ นี่ข้างล่างนี้ก็จะมีนะฮะเป็นยางอะไหล่นะครับที่ขันล้อนะครับแล้วก็ที่ขันแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบครันนะครับเจ้าของเดิมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับท่านผู้ชมครับสังเกตดูนะฮะ ใหม่มากนะฮะตัวนี้อ่า รับไปเลยนะครับนี่แถมให้ฟรีนี่ นะฮะ ในส่วนของด้านท้ายก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะเขาจะทำเป็นออโต้ให้ปุ๊บ นี่ นะมันก็จะปิดประมาณนี้เลยนะครับนี่สะดวกสบายครบครันนะครับ ครับผมสำหรับ MG คันนี้นะครับก็จะมีกุญแจให้ลูกค้าทั้งหมดสองดอกนะครับเป็นกุญแจหลักและกุญแจสำรองนะครับซึ่งเป็นกุญแจรีโมทนะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวล็อกนะฮะเปิดฝาท้ายแล้วก็ปลดล็อกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันนะครับผมก็ ผมจะปลดล็อกเลยครับ เวลาปลดล็อกปุ๊บกระจกก็จะกางออกนะครับผมสะดวกสบายนะครับผมก็เปิดประตูเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับก็เข้ามาดูด้านในพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ MG คันนี้นะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับก็ไล่เป็น step step ไปนะครับก็มาดูที่แผงประตูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นแผงประตูบุด้วยหนังนะครับนี่สังเกตดูนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับมันจะเป็นพลาสติกแบบนี้ฮะ แบบนี้นะพลาสติกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะฮะมันจะมีบุหนังให้นะอันนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกนะฮะ นี่สังเกตดูลายหนังนะครับ ครับผมก็จะมาพร้อมด้วยกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับก็กระจกไฟฟ้าคู่หลังนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวล็อกกระจกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว central lock ล็อกรถนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็ตัวล็อกรถ ตัวนี้ก็ตัวปลดล็อกรถนะครับอยู่ตรงที่เปิดประตูด้านในนะครับผม วันนี้ก็อยากจะขอชมจุดเด่นของคันนี้นะครับซึ่งเป็น จุดที่เฉพาะ MGX เท่านั้นนะครับที่จะมีนะครับนั่นก็คือนะฮะสังเกตดูนะฮะ จะมีเป็นซันรูฟนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะปลดอันดับแรกคือตรงม่านก่อนครับก็กดเข้าไปค้างไว้นะครับตัวนี้สังเกตดูนะฮะมันก็จะทำงานอัตโนมัตินะฮะ อันนี้จะเลื่อนไปจนถึงฝั่งด้านหลังเลยนะครับ สังเกตดูนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นซันรูฟที่กว้างมากนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นกระจกนะฮะ ซึ่งทับด้วยฟิล์มสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีฟิล์มนี้ก็แสงจะจ้านิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับ หากไม่หนำใจนะครับอยากจะสัมผัสอากาศข้างนอกจริงๆนะฮะสมมติว่าเราไปอยู่ ต่างจังหวัดหรือว่า ในที่ที่อากาศดีนะครับก็สามารถ เปิดหลังคาได้เลยนะครับอันนี้ก็ จะทำงานแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับซันรูฟ ของ MG ZS คันนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถมองทะลุด้านในเลยนะครับ ก็อยากจะออกมาสัมผัสนะฮะ ตรงนี้นะครับก็สามารถ ยืนตรงนี้ได้เลยนะมาสัมผัสอากาศข้างนอกขณะ ขับรถได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตการปิดซันรูฟนะฮะ อันดับแรกก็ไปปิดตัวกระจกของซันรูฟก่อนนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มาสุดเลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะเริ่มค่อยๆปิดมานะครับ นะฮะ ไม่ต้องใช้มือดึงนะฮะ ตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะครับแหม แล้วก็ต่อมาเราจะปิดม่านนะครับ ตัวนี้นะครับก็กดตัวนี้นะฮะปุ๊บ ม่านก็จะเริ่มค่อยๆปิด นะฮะ นี่ เป็นยังไงบ้างนะครับซันรูฟคันนี้นะครับ MG Sunroof นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว X หรือว่าท็อปสุดนะครับ จะมีซันรูฟ รุ่นเดียวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้จะไม่มีนะครับผม ต่อมาเรามาดูเบาะกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้เป็นเบาะหนัง two-tone นะครับ สีดำและสีน้ำตาลนะครับ สลับกันนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้โอบกระชับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ สังเกตดูนะฮะ และการตัดเย็บต่างๆนะครับ ก็ถือว่าการตัดเย็บเนี่ยฮะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ดูลายเส้นไหมนะฮะของการตัดเย็บ คันนี้นะครับ นี่ เบาะทุกตัวนะครับ ไม่มีแตกไม่มี ฉีกขาดแน่นอนนะครับผมสำหรับเบาะหนังคันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆโฟกัสไปนะครับ นะฮะ นุ่มนะฮะสังเกตดูนะฮะอันนี้เอามือกดเข้าไปก็เด้งคืนเลยนะครับนะฮะ ไม่ย้วยยุบนะฮะ กดเข้าไปนะครับนี่ฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผมจะเบรกค้างไว้ก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทด้านหลังพวงมาลัยและทางซ้ายมือนะครับ ก็กดแบบนี้นะปุ๊บ นะฮะ ตอนนี้ระบบทุกอย่างก็ กำลังทำงานนะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้เครื่องเล่น Android นะครับ ขนาดหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ สามารถใช้ระบบสัมผัสได้นะครับ ก็สามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ และยังไม่พอนะครับ นี่มาดูเก๊ะกันบ้างนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับผม คู่มือของ MG นะครับ นี่นะฮะ และก็มี book service นะครับ ของการเข้าศูนย์ MG นะครับ ของเจ้าของคนเดิมนะครับนะฮะ ก็จะมี การลงบันทึกของศูนย์ของ MG นะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีให้ครบครันนะครับ ทั้งคู่มือแล้วก็ book service การเข้าศูนย์นะครับผมนี่ นะฮะ ถัดมานะครับเรามาดูฝั่งเรือนไมล์กันบ้างนะครับผมฝั่งขวามือสุดนี้นะครับ ก็จะโชว์การทำงานของการวัดรอบนะครับรอบเครื่องยนต์นะฮะว่ากี่พันรอบต่อนาทีนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะโชว์เป็นจอดิจิตอลนะครับ ก็จะโชว์สถานะของตัวรถนะครับ การเปิดปิดประตูต่างๆนะครับ สถานะน้ำมันนะเหลืออีกกี่กิโลต่อลิตรนะครับ และโชว์อัตราการวิ่งนะครับ ว่าคันนี้วิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะคันนี้นะครับวิ่งไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ สี่หมื่ มื่นแปดพันยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ เพราะเป็นรถปีใหม่ ไมล์ก็น้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เข้าศูนย์ตลอดไม่ต้องกลัวนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ผมจากศูนย์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือสุดตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์อัตราการวิ่งของรถนะครับ ว่าอัตราตอนนี้วิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถัดมามาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นพวงมาลัย สามก้านนะครับ ซึ่งจะหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็จะมีกริปการจับนะครับ ตรงนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ ซึ่งทำให้ สะดวกในการ ควบคุมพวงมาลัยนะครับ จับกระชับนะครับ ท่านผู้ชมครับแหมไม่ลื่นมือนะครับ ผม มาดูกันต่อนะครับ ตัวควบคุมฝั่งขวามือสุดนะครับ จะควบคุมตรงนี้นะฮะตรงเรือนไมล์นะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับปุ๊บนะฮะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ นะฮะอันนี้ก็จะแจ้งสถานะต่างๆนะครับนี่ผมกดเข้าไปตรงนี้นะฮะนะฮะ สถานะต่างๆ มีเลขกิโล trip A trip B นะครับนี่เวลาต่างๆนะครับผม ส่วน ตัวควบคุมฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะควบคุมเครื่องเล่นเพลงนะครับ อันนี้ผมจะลองอ่าเร่งเสียงนะฮะอันนี้กดเข้าไปปุ๊บ นะฮะ นี่ ก็ ควบคุม อ่าต่อไปเราจะลดเสียงก็ สามารถนะฮะลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ รับสายตรงนี้ได้นะครับ หรือว่ามีสายโทรเข้ามานะครับ อยากจะปิดเสียงก็ปิดปุ๊บตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเอื้อมมือแบบนี้นะเอื้อมมือเข้าไปสัมผัสตรงหน้าจอไม่ต้องแล้วนะฮะก็สามารถควบคุมตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับผม และที่ขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Cruise Control นะครับ จะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือนะครับ ใกล้ๆกับตัวสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะฮะ Cruise Control นะครับ คือการควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะแนะนำนะฮะถ้าจะใช้นะครับ ก็ใช้สำหรับการเดินทางระยะยาวนะครับ หรือเส้นทางด่วนต่างๆนะครับ มาผมดันเข้ามานะครับ ดันเข้ามาปุ๊บนะ อ่า ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่สีส้มๆนี่ฮะ คือการควบคุมความเร็วนะครับ หรือว่าการเปิด Cruise Control นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะฮะนะฮะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บวกลบด้านหลังนะฮะเราสามารถเซตไปได้เลยนะครับ ว่าต้องการความเร็วเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นในเมืองแนะนำไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าในเมืองรถติดนะฮะสำหรับการวิ่งทางไกลดีกว่านะครับ จะสะดวกกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ว่า MG คันนี้เครื่องยนต์มันจะสภาพดีหรือเปล่านะครับ จะเดิมๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่อยู่ทางบ้านแนะนำดูรีวิวนี้ก่อนนะฮะก่อนตัดสินใจเข้ามาซื้อหรือว่าเข้ามาทดลองนะฮะครับก็มาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่อันนี้ฮะเครื่องหมายอาร์คต่างๆนะครับของ MG นะครับ ทุกอย่างนะฮะ อยู่ครบหมดเลยนะครับผมนะฮะ ห้องเครื่องต่างๆไม่เป็นสนิมแน่นอนครับท่านผู้ชมครับการเดินเครื่องนิ่งนะครับไม่สั่นไม่กระตุกนะครับ ไว้วางใจได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม เรามีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับสำหรับ MG คันนี้นะครับผม อ่ามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แพนค่อยๆแพนกล้องให้นะครับ ไว้ดูประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับผม อ่า เอาตั้งแต่น็อตกันเลยอ่ะ ปุ๊บอ่ะสีเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่ นะฮะ ค่อยๆแพนให้นะครับอ่า อ่า โฟกัสให้ด้วยนะครับ ทุกจุด เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการตัดต่อทำใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับนี่ เครื่องยนต์ไม่มีสนิมแน่นอนครับไม่มีการแกะ อะไรมาก่อนครับ เพราะรถคันนี้ก็เข้าสู่ตลอดนะครับผม อัตราการเดินนิ่งนะครับ สำหรับขุมพลังของ MG ZS คันนี้นะครับถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับเครื่อง วี ที ไอ Tech นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องไม่ใหญ่นะครับผมให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับอยู่ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับซึ่งส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะนะครับผมแถมยังไม่พอนะครับยังรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับผมซึ่งจะเพิ่มความ ประหยัดให้กับคันนี้ด้วยนะครับเดินทางไกลต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับผมซึ่งอัตราเฉลี่ยการเผาผลาญน้ำมันนะครับจะอยู่ที่ สิบสอง กิโลต่อลิตรนะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่ประหยัดอีกตัวหนึ่งนะครับผมและก็ราคาจับต้องได้นะครับผม ท่านไหนสนใจออกรถนะฮะเข้ามาทดลองขับที่ร้านก่อนได้ที่ดูรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับภายนอกและภายในแล้วนะครับผม
จากเลยนะครับ
Absolute Used Car ขอเสนอราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาเอาไปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ MG ZS I-SMART ปี สองพันสิบแปด นะครับผมและหากลูกค้ามีเครดิตนะฮะสามารถจัดเงินเหลือนะครับ สี่หมื่น บาทสามารถจัดเงินเหลือกลับบ้านได้เลยสำหรับต้อนรับปีใหม่ให้กับลูกค้านะครับผม วันนี้ผมและทีมงาน Absolute Used Car นะครับก็ขอฝาก MG ZS คันนี้นะครับให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเป็นคันไหนนะครับผมโปรดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ